โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องมาดำตรงของช่อง blackcat อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม ni no kuni Cross Worlds นั่นเองสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ครับ นั่นก็คือแก้ปัญหานะครับ หาเซิร์ฟเวอร์ไม่เจอนั่นเองอ่ะหลายคนนะครับอาจจะเจอปัญหาแบบผมเนี่ย ซึ่งผมก็เจอเหมือนคุณผู้ชมแล้วนะครับ เห็น <laughs> หลายคนถามเข้ามานะครับเอ้ยพี่ผมไม่เจอเซิร์ฟเวอร์ทำยังไงดีอยู่ดีมันไปเซิร์ฟเวอร์ไหนไม่รู้ใช่ป่ะดูดิ มันไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีแก้ปัญหานะครับสำหรับเวอร์ชัน PC นะ ส่วนพวกมือถืออะไรเงี้ยผมยังไม่รู้นะครับ อ่ะก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อนใน Facebook นะครับ คุณเตชินนะ ผมได้นำปัญหาเนี้ยไปโพสต์ถามเพื่อนๆใน Facebook นะครับ แล้วก็มีคนเตชินเนี่ยมาคอมเมนต์บอกนะครับในส่วนของวิธีแก้ ซึ่งมันคล้ายๆกับตอนที่ผมเจอปัญหาของเซิร์ฟ Japan ที่จะมุดไปนะครับ ทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้กันดีกว่า ว่าจะทำให้เซิร์ฟเวอร์เนี้ยกลับมาเป็นในโซนของ global หรือว่าที่เราเล่นกันอยู่นี้ทำยังไงบ้างนะครับ ไปเริ่มกันเลย ไปสำหรับคนที่สนใจเติมเกม Ni no Kuni Cross Worlds ทางเรามีร้าน Stella Gold Plus ให้บริการ เป็นร้านเติมเกมราคาถูก สะดวก ปลอดภัย แน่นอน และทางร้านนะครับได้จดทะเบียนในรูปแบบของบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายสำหรับโปรโมชั่น ni no kuni Cross Worlds เติมถูกมากกับร้าน Stella ไม่ว่าจะเป็นแพ็คใหญ่หรือแพ็คเล็ก ยิ่งเป็นแพ็คใหญ่นะครับลดสูงสุดถึง 800 กว่าบาทเลย นอกจากนี้เนี่ยร้าน Stella Gold Plus นะครับยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย เช่น ต้าหลัวต้าลู่ บีดเทพมรณะชีวิตนิรันดร์ PUBG และอื่นๆอีกมากมาย ช่องทางการติดต่อนะครับ มีเพจ Line เบอร์โทร ที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมออกจากตัวเกมมาก่อนนะครับ แล้วก็มาสู่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เลื่อนลงมาตรงแว่นขยายด้านล่างครับ ให้คุณผู้ชมพิมพ์คำว่า Registry Editor นะครับ นี่คำนี้เลยกดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมดูทางซ้ายมือนะครับ นี่เลื่อนมาอย่างนี้ เลื่อนมาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยหาคำว่าซอฟต์แวร์ก่อน นี่นะ ตอนแรกถ้าเกิดใครยังไม่เปิดโฟลเดอร์มาอย่างเงี้ย หาคำว่าซอฟต์แวร์ก่อนครับ เปิดมา เสร็จแล้ว เลื่อนหานะครับNetmarble Neo นี่นะ Netmarble Neo นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ผู้ชมไปที่โฟลเดอร์ Crossworld เห็นไหม ปึ๊บ ทีนี้นะครับผู้ชมจะเห็นอยู่ 3 ไฟล์นี้เห็นไหม นี่ ที่เป็น AB เนี่ยเห็นไหม3ไฟล์นี้ เราจะโฟกัสที่อันกลางนะครับ ที่มันเขียนว่า NAE นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้ตรงนี้กัน อ่ะคลิกเข้าไปนะครับตรงนี้ ตัวอักษรนี่ครับ เห็นไหม NAE เนี่ยให้เราแก้นะครับเป็น A H E นะครับ เสร็จเนี่ยกดโอเคไปนะครับเป็นการเปลี่ยนโซนไปนะครับ ทีนี้เสร็จแล้วให้ผู้ชมกดออกไปเลยครับ จากนั้นก็ค่อยเปิดตัวเกมขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับคุณผู้ชมเข้าเกมมานะครับ เห็นไหม เซิร์ฟเวอร์นะครับ กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยนะครับ พวก Aqua พวก Sand กลับมาแล้วนะเห็นไหม ก็หวังว่าจะช่วยคุณผู้ชมได้นะครับ ผมว่าหลายๆคนคงเจอเหมือนกัน เพราะว่าผมก็เพิ่งเจอวันนี้นะ เล่นมา2วันแรกไม่เจอนะครับ อยู่ดีก็บั๊กมาเซิร์ฟเวอร์อื่นเฉยเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีแก้สำหรับ PC นะ ส่วนมือถือไม่รู้ใครเจอหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดใครเจอจริงๆ เดี๋ยวผมอาจจะหาวิธีมาแก้ให้นะครับ อันนี้ก็เข้าได้ตามปกติไหม ดูซิ โอเคครับ ผมเจอเซิร์ฟเวอร์ของผมแล้วนะครับ กลับมาเป็นเหมือนเดิมเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับใน Facebook มากที่มาช่วยบอกวิธีแก้นะครับ จริงๆมีนอกจากคุณเตชินเนี่ยนะ แต่ว่าผมอัดคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับ อาจจะต้องขอขอบคุณแอดมินหรือว่าเพื่อนๆ ใครก็ตามแต่ที่มาคอมเมนต์ตอบนะ ขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่มาบอกวิธีแก้ให้นะครับ อันนี้ก็จะให้คุณผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆที่เจอปัญหาเหมือนผมเนี่ยจะได้แก้ปัญหานี้ได้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับสำหรับนี้ใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะครับ จุ๊บจ้า
If I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down.